ทำบุญกับครอบครัวนะซึ่งเป็นหัวข้อหลายคนอาจจะรู้สึกแปลกใจเพราะปกติเวลาพูดถึงทำบุญเนี่ยเราก็นึกถึงการทำกับพระหรือทำบุญที่วัดที่จริงคำว่าทำบุญเนี่ยมันมีความหมายกว้างขึ้นชื่อว่าทำความดีทำแล้วมีความสุขนะก็ชื่อว่าเป็นการทำบุญผู้เจ้าตรัสว่าบุญเป็นชื่อของความสุขสุขในที่นี้คือสุขใจซึ่งแน่นอนก็ย่อมเกิดจากการที่ได้ทำความดีทำสิ่งที่มีคุณค่าซึ่งจะทำกับใครขึ้นชื่อเป็นความดีนะมันก็มีคุณค่าทั้งนั้นกับพระกับญาติโยมกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยรวมทั้งกับสถานที่เช่นธรรมชาตินะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญปัจจุบันนี้เนี่ยน่าเสียดายที่ว่าคำว่าทำบุญเนี่ยความหมายมันแคบลง เรียวลง จนกระทั่ง นึกถึงว่าจะทำบุญก็ต้องไปทำที่วัด อันนี้รวมถึงคำว่าปฏิบัติธรรมด้วยนะปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้ก็มีความหมายแคบ ไปเข้าใจว่าหมายถึงการ ไปทำอะไรที่วัดนะที่เป็นรูปแบบที่จริงเนี่ยทำบุญก็ดีปฏิบัติธรรมก็ดีเนี่ยนะ มันทำได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ ทำได้แม้กระทั่งกับคนใกล้ตัวก็คือ คนในบ้านคนในครอบครัวแต่ที่บอกนะเดี๋ยวนี้มันมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมีชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะก็กระตือรือร้นในการไปทำบุญที่วัดแต่ว่าละเลยคนที่บ้าน บางทีคนที่บ้านคือพ่อแม่เนี่ยก็แก่ชราต้องทำกิจหลายอย่างให้กับลูกอาจจะเป็นลูกสาวลูกชาย ทำอาหาร แม้กระทั่งซักเสื้อผ้ารีดผ้าแต่ว่าลูกเนี่ยนะกับขมีขมันนะไปทำบุญที่วัดเสาร์อาทิตย์ แทนที่จะช่วยพ่อแม่นะช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน ในการ ทำกิจที่บ้านหรือทำกิจส่วนตัว ก็ละเลยไปทำบุญที่วัด แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า เดี๋ยวจะ แบ่งบุญหรือเอาบุญมาฝากนะ ก็ปล่อยให้ท่านเนี่ยทำงานทำอาหารทำความสะอาด แม้กระทั่งทำสิ่งที่เป็นควรจะเป็นกิจส่วนตัวของลูกนะเช่น ซักเสื้อผ้ารีดผ้าอันนี้เนี่ยอาตมาว่ามันยังไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าทำบุญเนี่ยเราจะทำบุญที่วัดหรือทำบุญข้างนอกก็แล้วแต่ก็อย่าลืมคนที่บ้านด้วยโดยเฉพาะพ่อแม่บุพการีซึ่ง มี กำลังวังชาลดน้อยถอยลง การที่ช่วยท่านทำงานบ้านแบ่งเบาภาระของท่านหรือว่าไม่ทำตนให้เป็นภาระของท่านเนี่ยก็จัดว่าเป็นการ ทำบุญ ด้วยเหมือนกัน อาตมาเคยเจอนะบางทีพ่อแม่นี่ป่วยนะ เป็นโรคอัลไซเมอร์ ก็มีลูกนะ บางคนที่ยอมสละ อาชีพ ลางานหรือว่าทีเราจากงาน มาดูแล พ่อหรือแม่ที่ป่วยแต่ปรากฏพี่น้องนี่ไม่สนใจเลย จะมา กราบพ่อกราบแม่ก็วันแม่หรือวันพ่อ กราบเสร็จก็ถ่ายรูปขึ้นเฟซนะว่า ได้มาทำหน้าที่ในวันพ่อวันแม่แล้วคือมาแสดงความกตัญญู แต่ว่า ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยก็ไม่มาเลยแต่ขยันไปทำบุญเหลือเกินบางทีก็ขยันไปปฏิบัติธรรม นะ เสาร์อาทิตย์แทนที่จะมาดูแลมาเยี่ยมพ่อแม่นะก็ เข้าวัดไปทำ อาตมาคิดว่าตรงเนี้ยนะมันยังเป็นการทำบุญที่ไม่ถูกต้อง หรือว่ายังไม่สมบูรณ์ ไปทำบุญที่วัดดีแล้วนะก็อย่าลืม ทำบุญให้กับคนที่บ้าน โดยเพราะไม่เป็นต้องพ่อแม่เดียวนะพี่น้อง ในยามที่เขาเจ็บเขาป่วย ในการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อหรือมีน้ำใจ พี่น้องนะที่ เจ็บป่วยหรือเดือดร้อนนี่ก็เป็นการทำบุญเหมือนกันนะอาตมาเคยไป เยี่ยม คนป่วยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะแถวนครปฐม ก็พาคนไปเป็นจิตอาสา แล้วก็ไปเจอคนไข้คนหนึ่งเป็นผู้ชาย อายุประมาณสัก40เขาเป็น มะเร็งที่คอนะเนื้อก้อนใหญ่ แล้วก็เนื้อนี่มันก็ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถจะนั่งได้อย่างคนปกติ คือต้องก้มตัวลง ไม่สามารถจะ นั่งแบบหลังตรงได้ เวลาคุยอาตมาก็ต้องก้มลงไปคุยกับเขา จิตใจเขาก็ดีนะแต่ว่าเขาต้องการ คนดูแล พยาบาลก็บอกว่าเนี่ยอีกไม่นานเขาก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็มีปัญหาว่ากลับไปบ้านแล้วเนี่ย ใครจะช่วยดูแลเขา พยาบาลบอกว่า เดิมทีก็มีแฟนสาวเนี่ยมาช่วยดูแลแต่ว่าพี่สาวเนี่ยก็ไล่แฟนสาวเนี่ยออกไปจากบ้านเพราะว่าให้เหตุผลว่าสองคนเนี่ยคือน้องชายกับแฟนสาวเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกันเลยจะมาดูแลกันอย่างนี้ไม่ได้ผิดศีลข้อ3อาตมาก็งงนะผิดศีลข้อ3ตรงไหนถึงแม้จะไม่แต่งงานกันนะแต่ถ้าเป็นแฟนกันหรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ได้ผิดศีลข้อ3เพราะว่าศีลข้อ3นี่มันหมายถึงว่า ไม่ละเมิดคนรักคู่ครอง พูดอย่างภาษาชาวบ้านคือว่ามี ไม่ไปมีกิ๊กไม่ไปมี เมียหลายคนหรือคู่ครองหลาย คราวนี้พอแฟนสาวเนี่ยเขา ไม่สามารถจะอยู่บ้าน น้องชายเพื่อดูแลพยาบาลก็เลยบอกว่างั้นพี่สาวมาช่วยดูแลไหมพี่สาวก็ปฏิเสธก็บอกว่า เธอกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเธอ ไม่สะดวกที่จะมาดูแลน้องชายแล้วก็ให้ผลว่าเนี่ย เขาป่วยเขาก็ต้องรับกรรมของเขาเอง นะฉันไม่มาดูแลหรอกเพราะว่าฉันกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ นะที่วัดอันที่จริงการดูแลน้องชายเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะอย่าว่าแต่ น้องชายเลยนะหรือคนอื่นแม้กระทั่งการดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วยก็เป็นการปฏิบัติธรรมเพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีความหมายรวมถึงความมีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเสียสละ แต่พี่สาวเนี่ยนะกลับปฏิเสธที่จะดูแลน้องชายซึ่งเป็น คนในสายเลือด เพียงเพื่อจะได้ไป ปฏิบัติธรรม ซึ่งในความเข้าใจของเธอก็คือการ นั่งทำสมาธิการเดินจงกรม อันนี้คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน แล้วก็ คับแคบนะเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วการทำบุญ ที่จริงยิ่งปฏิบัติธรรมนะ หรือยิ่งใฝ่ธรรมยิ่งต้องมีน้ำใจ แล้วคนที่เดือดร้อนก็ไม่ใช่ใครนะก็เป็นพี่ก็เป็นน้อง ไม่ใช่เป็นคนไกลอะไรเลย ถ้าคนใกล้เรายังไม่มีน้ำใจเนี่ยก็น่าสงสัยว่ากับคนไกลเราจะมีน้ำใจ จริงแท้แค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ กับชาวพุทธจำนวนมาก ที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นผู้ที่ เป็นผู้ชอบทำบุญ คือละเลยนะ คนใกล้ตัว ซึ่งเป็นผู้ที่มีบุญคุณหรือเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง แน่นอนนะ การที่ เราจะมีน้ำใจช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนใกล้ตัวไม่พอนะในทางพุทธศาสนาเนี่ย เรา เห็นว่าคนเราเนี่ยก็ควรจะมีน้ำใจกว้างไกลออกไป นะไม่จำกัดที่คนในบ้าน คนใกล้ตัวแต่รวมถึงคนที่ ไกลแม้จะไม่รู้จักมักคุ้น อย่างเวลาเราแผ่เมตตาเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งปวงนะ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยังไม่ได้แผ่เมตตาให้กับเฉพาะคนใกล้ตัวหรือคนที่ มีบุญคุณกับเรา แต่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่า คนที่สนใจปฏิบัติธรรมหรือคนทำบุญเนี่ยจะมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น คือที่ไปทำบุญที่วัดเนี่ยก็เพื่อตัวเอง ไปปฏิบัติธรรมก็เพื่อตัวเอง ซึ่งที่จริงแล้วถ้าปฏิบัติธรรมหรือทำบุญอย่างถูกต้องเนี่ย กิเลสมันต้องลดลงความเห็นแก่ตัวต้องลดลง ทำให้เกิดความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น ยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งทำบุญนะยิ่ง มีน้ำใจมีความเสียสละ อย่าว่าแต่คนใกล้เลยนะคนไกลนะ ก็ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ยิ่งปรากฏว่ายิ่งทำไปปฏิบัติธรรมไปยิ่งทำบุญไปปรากฏว่า คนใกล้ตัวเนี่ย แม้กระทั่งคนใกล้ตัวก็ มีน้ำใจให้กับเขาน้อยลง อันนี้แสดงว่าเป็นการปฏิบัติธรรมหรือการทำบุญที่ ไม่ถูกต้องนะ มันคงเกิดจากการวางจิตวางใจนะหรือว่าการ ทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องการทำบุญที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน อันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ทั่วไปนะในหมู่ ชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเลย คราวนี้นะ เมื่อเราจะมา เราเห็นความสำคัญของ การทำความดีการทำบุญ กับคนในบ้าน นะ ด้วยความเอื้อเฟื้อเจือจานด้วยความมีน้ำใจที่จริงพุทธศาสนานี่นะก็ท่านก็ได้ผู้เจ้าก็ได้นะ ได้ให้แนวทางนะในการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีการทำบุญกับคนในบ้านคนในครอบครัว ธรรมะที่ชื่อว่าคฤหัสถธรรมเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเราบำเพ็ญธรรมะสี่ข้อนี้ก็ถือว่าทำบุญแล้วนะ หรือว่าปฏิบัติธรรมกับคนในบ้าน กับคนในครอบครัว ข้อแรกคือสัจจะความซื่อสัตย์ความซื่อตรง นะ มีความจริงใจต่อกันขันติความอดทน นะแล้วก็ธรรมะนะความฝึกจิตฝึกใจ แล้วก็จาคะ นะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้ามีสี่ข้อนี้เนี่ย บ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่สงบร่มรื่นอบอุ่นนะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุก นี่คำว่าธรรมะเนี่ยนะพอทหารมอสระเนี่ยความหมายมันกว้างธรรมะนี่ธรรมะหมายถึงว่าการใจบางทีเราไปแปลว่าการข่มใจที่จริงมันแคบไปการฝึกใจเนี่ย มันมีความหมายกว้าง นะยิ่งถ้าเราฝึกใจเรามากเท่าไหร่เนี่ย เราไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะแต่ว่ามันจะมีอานิสงส์ในการเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างด้วย ตัวอย่างธรรมะอันหนึ่งที่อาตมาคิดว่ามีนะก็คือการความรู้จักชื่นชม ซึ่งกันและกันการเห็นความดีของกันและกันรู้สึกขอบคุณอันนี้ดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าเราไม่จะพบว่าเวลาคนเราอยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ย ไม่ว่าจะ เป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าสามีภรรยาเนี่ย เราจะเห็นความดีของกันหรือชื่นชมความดีของกันและกันน้อยลงไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำความดีนะ ตามแม้จะทำความดีให้แก่กันและกันแต่ว่า เนื่องจากอยู่ด้วยกันมานานให้ความดีที่ได้รับจากคนรอบข้างเนี่ย เราจะรู้สึกคุ้นชินจนมองข้าม นะ จนไม่เห็นความสำคัญ หรือว่า ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันเรื่องธรรมดาเพราะว่าได้รับทุกวันทุกวันทุกวันจนชิน เราก็เลยพอเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรือไม่ค่อยใส่ใจกับตรงนี้เนี่ยเราก็จะละเลย ในการที่จะทำดีต่อกันหรือพูดดีต่อกันในขณะที่กับคนข้างนอกเนี่ยกับคนไกลเนี่ย เรากลับทำดีด้วยได้ง่ายพูดดีนะ ใครใครก็ทำอะไรดีๆให้กับเราแล้วก็ขอบคุณนะ เราทำผิดทำพลาดนิดหน่อยแล้วก็ขอโทษนะแต่กับคนใกล้ตัวเนี่ยนะพวกเขาทำดีอะไรให้กับเรามากมายนะ แล้วไม่ได้ทำแค่วันไม่ได้ทำครั้งคราวทำทุกวันเนี่ยแต่บางทีเรากลับมองข้าม เพราะว่าเราขาดการตระหนักรู้ขาดการชื่นชม มันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะแอมสาวรักษ์เนี่ยเขาเคยเล่าว่า วันหนึ่งเจอเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย เพื่อนคนนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากการปลูกป่าโอ้ที่ จังหวัดที่ไกลเลยนะ ภาคอีสาน แกสีหน้าเบิกบาน นะมีความสุขมาก เพราะรู้สึกว่า ได้ทำสิ่งที่มีค่าได้ไปปลูกป่า ซึ่งมันมีอานิสงส์มากมายช่วยลดโลกร้อนเพิ่มออกซิเจน ให้ร่มเงา รักษาหน้าดิน ฟื้นฟูให้ธรรมชาติกลับคืนมาโอ้จะมีความสุข แล้วก็พูดถึง ดาบตำรวจสุริยุทธ์นะที่เป็นนักปลูกป่าแอมฟังก็รู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็ยินดีไปด้วยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยที่บ้านเธอนี่คงปลูกต้นไม้เยอะเลยนะ เท่านี้แหละนะเธอเพื่อนของเธอทำหน้าเซ็งเลย โอ้ย ใบไม้ร่วงหล่นจนกวาดไม่ไหวเลยฉันเบื่อเหลือเกินกวาดใบไม้ฉันตัดเหี้ยนหมดแล้วไปปลูกป่า นะ โน่นนะ 400-500 กิโล แต่ว่า ต้นไม้ในบ้านเนี่ยตัด ไปชื่นชมต้นไม้ นะที่อยู่ไกลแต่ว่ารำคาญต้นไม้ที่ปลูกไว้ในบ้านถ้าพวกเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ สิ่งที่อยู่ไกลนี่เราเห็นคุณค่ามากเลยนะโหต้องไปปลูกต้นไม้ให้ได้ นะต้องฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวให้ได้แต่ว่าไอ้บ้านเราบ้านตัวเองเนี่ยกลับตัดต้นไม้หมด เพราะอะไรเพราะว่า มันทิ้งใบเยอะเหลือเกิน แต่ลืมว่ามันก็ให้ร่มเงาด้วย เรียกว่าอันนี้มันให้แง่คิดนะคนเรามักจะเห็นคุณค่าสิ่งที่อยู่ไกลแต่เรามองข้ามสิ่งที่อยู่ใกล้กับคนใกล้เนี่ยเราง่ายมากที่เราจะละอา แต่คนไกลเนี่ยเรากลับรักชื่นชม คนที่อยู่ไกลคนที่ไม่ค่อยรู้จักมากนี่โอ้เราจะเอาใจใส่ดูแลเราจะซาบซึ้งมากเลยนะเขาซื้อ น้ำชาเขาซื้อกาแฟมาให้ขอบคุณมากมายนะเราอาจจะทำอะไรพลาดพลั้งเล็กน้อยพูดเสียงดังไปเอาเราขอโทษแต่กับคนในบ้านเนี่ยโอ้ก็เขาทำดีกับเรามากมายนี่เรา กลับ ไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่ นะแถมละอาด้วย อันนี้เพราะอะไรนะเป็นหลายบ้านทีเดียวอันนี้เป็นเพราะว่าเราละเลยความดีของคนใกล้ตัวที่ทำให้กับเรา ที่ละเลยก็อย่างที่อาตมาบอกนะเพราะว่าเรา ได้รับทุกวันได้รับทุกวันจนกระทั่งเรา เคยชิน จนกระทั่งถึงคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา มันเป็นหน้าที่ที่เขาจะทำอาหารให้เรากินมันเป็นหน้าที่ที่เขาจะซักเสื้อให้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะรีดผ้าให้ เราก็เลยไม่ได้รู้สึก ขอบคุณหรือชื่นชม นะซาบซึ้งในความดีของเขา ให้ความเคยชินแบบนี้เราภาษาอังกฤษก็เรียกว่า take it for granted take it for granted ก็คือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ความดีที่เขาทำให้กับเราเนี่ยเรามองข้าม แต่ความไม่ดีที่เขาทำให้กับเรานี่ เรากลับจดจำมากลูกหลายคนเนี่ยนะจะน้อยใจพ่อแม่ เพียงเพราะว่าถูกท่านเนี่ย ว่ากล่าว ถูกท่านตำหนิ หรือว่าท่านอาจจะทำไม่ดี เช่นอาจจะ แสดงความรักต่อลูกชาย มากกว่าตัวเองซึ่งเป็นลูกสาว ก็ จะติดใจนะกับเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็ฝังแน่นอยู่ในจิตใจมีความน้อยใจพ่อน้อยใจแม่ ทั้งที่ท่านทำความดีให้กับเรามาเยอะนะทำความดีให้กับเราเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆครั้งเนี่ยเรากลับ ไม่ค่อยซาบซึ้งแต่เราจะเห็นเราจะไวต่อความไม่ดีความผิดพลาดของท่านเพียงแค่ครั้งสองครั้ง ความไม่ดีนั้นก็ไม่ได้รุนแรงแล้วก็คำพูดคำต่อว่าหรือการกระทำที่เราสูมันไม่เป็นธรรมกับเรา อันนี้คือสิ่งที่มักเกิดขึ้นนะกับคนในครอบครัว แต่ถ้าหากว่าแทนที่เราจะไปติดยึดอยู่กับ ความไม่ดีความผิดพลาดของท่านเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง เราลองหันมาใส่ใจกับความดีที่ท่านได้มอบให้กับเราเป็นหมื่นๆครั้งเนี่ยอาตมาว่า ความรู้สึกเราต่อ พ่อแม่นี่ จะเปลี่ยน พูดถึงเรื่องนี้อาตมาก็นึก เรื่องราวของอาจารย์พรหมวังโสนะอาจารย์พรหมวังโสท่านเป็นพระชาวอังกฤษแล้วก็ท่านมาบวชกับหลวงพ่อชา ตอนหลังท่านก็ไปสร้างวัดที่ออสเตรเลีย ท่านเล่าว่า ตอนที่ไปสร้างวัดเนี่ยหน้าที่หนึ่งที่ท่านได้รับมอบหมายคือการก่อกำแพง ท่านเป็นคนที่ประณีตทำอะไรก็ต้องทำด้วยความตั้งใจใส่ใจ ก่อกำแพง ด้วยอิฐแต่ละก้อนแต่ละก้อนนี้ท่านก็ ทำด้วยความประณีตบรรจงมาก ถ้าเราว่าพอก่อกำแพงใกล้จะเสร็จเนี่ยท่านสังเกตว่ามันมีอิฐสองก้อน ที่เรียงไม่ค่อยสวยมันเอียงมันเหลื่อม ท่าน ไม่สบายใจ ท่านอยากจะแก้ อยากจัดการอิฐสองก้อนแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าปูนมันก็แข็งแล้ว ท่านที่ก็ขออนุญาตว่าอยากจะรื้อกำแพงใหม่ได้ไหมเจ้าว่าไม่ยอม เพราะว่าลงทุนไปเยอะแล้วแล้วมันก็แค่อิฐสองก้อน แต่ว่า ก็ต้องยอมก็ต้องให้ผ่านก็เลยก็ต้องคาไปอย่างนั้น แต่เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านเดินผ่านกำแพงนั้นเนี่ยท่านจะ ไม่ค่อยสบายใจเพราะเห็นแต่อิฐสองก้อน นะที่มีปัญหา ทุกครั้งที่เดินผ่านกำแพงก็จะเห็นอิฐสองก้อนเนี่ยวันหนึ่งมีอาคันตุกะมาเยี่ยมวัดท่านก็พาชมวัดแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็เดินผ่านกำแพงอาคันตุกะก็ชมกำแพงนี่ว่าก่อได้สวย อาจารย์พรหมวังโสบอกว่าท่านไม่เชื่อหูเลยนะ มันสวยเหรอเนี่ยแล้วท่านก็พูดกับอาคันตุกะว่าคุณไม่เห็นเหรอเนี่ยอิฐสองก้อนเนี่ย มันไม่สวย มันเรียงไม่ดี อาคันตุกะบอกว่าเห็นครับ แต่ผมก็เห็นว่าไอ้อิฐ998ก้อนที่เหลือเนี่ยมันอาจารย์พรหมวังโสท่านตาสว่างเลยนะ โอ้ที่ท่านทุกข์มานานเนี่ยเพราะท่านเห็นแต่ไอ้อิฐ2ก้อนที่ไม่สวยท่านลืมมองอิฐ998ก้อนที่มันดีมันสวย อาตมาคิดว่านี่มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะ กับคนจำนวนมากในครอบครัวคือเรามองไม่เห็นอิฐ998ก้อนที่มันสวยเราไปเห็นในอิฐ2ก้อนที่มันไม่สวย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดความขุ่นเคืองเกิดความ หงุดหงิดนะ เวลาอยู่บ้านเพราะเราเห็นแต่ในสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเห็นการกระทำบางอย่างคำพูดการกระทำคำพูดบางอย่างที่ไม่ถูกใจเราแต่เราลืมมองว่ามันมีสิ่งดีๆที่เราได้รับจากคนรอบข้างในบ้านเนี่ยทุกวันวันแล้ววันเล่านี่มากมายเหลือเกิน ถ้าเราเนี่ยเริ่มหันมามองไอ้อิฐ998ก้อนหรือว่าความดี ของคนในบ้านนะที่เขาได้ทำกับเราทุกวันทุกวัน อย่ารู้สึกชินชากับมันแต่ว่า หันมาชื่นชมกับมันทุกวันทุกวันและด้วยความขอบคุณ นะ ขอบคุณนะ สิ่งดีๆที่เราได้รับ นะจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลูกหรือว่าคู่ครอง อาหารที่เขาทำให้เรากิน นะหรือว่าการดูแลใจใส่ นะ ด้วยคำพูดด้วยน้ำใจ ถ้าเราหันมาชื่นชม นะความดี ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลที่เราได้รับเนี่ย อาตมาว่าเราจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ความสัมพันธ์ กับคนในบ้านนะ ก็จะดีขึ้น และสิ่งที่เราจะมาเรียกว่ารักคนไกลละอาคนใกล้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป เราจะไม่ มองว่า ความดีที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหน้าที่ แต่มันเป็นความวิเศษนะ ที่ เราโชคดีที่เราได้รับ อันนี้เป็นมุมมองหรือว่าเป็นการฝึกใจอย่างหนึ่ง ที่อาตมาคิดว่าเราควรจะมี นะ อันนี้เป็นส่วนที่เราภาษาธรรมะเรียกว่าธรรมะการฝึกใจ ฝึกใจให้เห็น และชื่นชมความดีนะที่ เราได้รับ นะอย่าไปจดจ่ออยู่กับสิ่งไม่ดีที่ไม่ถูกใจนะที่ปรากฏกับเรา เรื่องหนึ่งที่อาตมาคิดว่าจำเป็นต้องมีนะ ก็คือความรู้จักรับฟังกัน การตอนนี้เราฟังกันน้อยลงเราฟังกันน้อยลง และ มันมีปัญหาหนึ่งที่ อาตมาได้ยินมาเสมอนะก็คือจะมีโยมไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็จะมาถามว่า เดี๋ยวนี้ลูกเนี่ยไม่ค่อยฟังพ่อแม่เลยทำยังไงจะให้ลูกฟังพ่อแม่ สิ่งที่อาตมามักจะแนะนำคือว่า ให้เริ่มต้นด้วยการที่พ่อแม่ฟังลูกบ้างที่ลูกไม่ฟังพ่อแม่เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากพ่อแม่เนี่ยไม่ค่อยฟังลูก ซึ่งอาจจะ เป็นปฏิกิริยาที่สะสมมาตั้งแต่เขายังเล็ก ครอบครัวที่มีปัญหานี้เนี่ยเมื่อเราสาวไปดูก็จะพบว่าตอนที่ลูกยังเด็กเนี่ยนะพ่อแม่นี่ชอบสั่งชอบสอนชอบบังคับชอบห้าม ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะคุยสนทนากับลูกรับฟังลูก ลูกไปโรงเรียนวันนี้มีเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรไหม คำว่าฟังเนี่ยนะ เรามักคิดว่าเป็นเรื่องที่ลูกจะต้องทำกับพ่อแม่คือเพราะลูกต้องฟังพ่อแม่ แต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ฟังลูกก่อน ถ้าพ่อแม่ฟังลูกตั้งแต่ลูกยังเล็ก ไม่ใช่เอาแต่สั่งไม่เอาแต่ห้ามหรือว่า บังคับ ถึงเวลาเนี่ย ลูกเมื่อเขาวัยรุ่นเขาก็จะฟังพ่อแม่มากขึ้น เพราะนั้นแทนที่ไปเปลี่ยนที่ลูกเนี่ยต้องมากลับมาเปลี่ยนที่พ่อแม่ ฟังลูกให้มากขึ้น ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังทุกเรื่องนะ แล้วฟังโดยไม่จับผิดฟังโดยที่ไม่คิดจะสอน เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราฟังแบบนี้เนี่ย ด้วยใจที่กว้างต่อไปลูกเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะมาเล่าให้พ่อแม่ฟังเขาจะไม่ปิดบังเพราะเขารู้ว่าถ้าเล่าแล้วเนี่ยจะไม่ถูกด่า แต่ถ้าเขาเล่าแล้วเนี่ยเขาถูกด่าถูกห้ามเนี่ย เขาก็ไม่เล่า เขาก็ทำอะไรเขาก็ปกปิด แล้วลูก แล้วพ่อแม่จะรู้ได้ไงว่าลูกมีปัญหาอะไร นะ กว่าจะรู้ก็สายไปแล้ว อาตมาคิดว่ามันไม่ใช่แค่พ่อแม่กับลูกเท่านั้นนะคนรักและคู่ครองเนี่ยก็ต้องมีตรงนี้ด้วย สามีและภรรยาก็ควรจะมีตรงนี้คือฟังกันให้มากขึ้น และเราจะฟังได้ดีขึ้นถ้าเราถาม รู้จักถาม อย่าเพิ่งด่วนสรุป มี ผู้หญิงคนหนึ่งมีเธอจะรำคาญมากเลยนะทุกเย็นเนี่ยสามีจะโทรศัพท์มาถาม ว่ากลับบ้านเมื่อไหร่เธอรำคาญมากทุกเย็นสามีก็จะถาม แล้วก็บางวันก็ตะคอกใส่สามี เพราะสามีนี่นะ ก็จะมักจะ เตรียมอาหารเย็นรอภรรยาอยู่เสมอ บางวันเนี่ย ภรรยากลับบ้าน ดึก สามีก็รอเพื่อจะกินข้าวด้วยกัน ภรรยาเจอแบบนี้บ่อยๆก็บอกสามีว่าเนี่ย กินไปเลยนะไม่ต้องรอฉัน แต่สามีก็ยังยืนกรานที่จะรอกินข้าวด้วยกันกับภรรยาไม่ว่าเธอจะกลับบ้านดึกแค่ไหน ซึ่งทำให้ภรรยารำคาญมากเพราะมันเหมือนกับบังคับไกลๆให้เธอต้องรีบกลับบ้าน เพื่อได้มากินข้าวกับสามี แล้วเธอก็เก็บความไม่พอใจนี้เอาไว้ ซึ่งบางครั้งก็แสดงออกด้วยการพูด น้ำเสียงห้าวๆห้วนๆเวลาภรรยาสามีโทรมา วันหนึ่งเธอไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ถามว่า ถ้าเธอเคยถามไหมว่าทำไมสามีเนี่ยถึงต้องโทรมาถามเธอทุกเย็นและทำไมเนี่ยถึงต้องมารอกินข้าวด้วยกัน บอกว่าไม่เคยถามเลยเธอไม่เคยถามเลย เพื่อนก็เลยแนะนำว่าทีหลังเนี่ยนะเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ถามซะ ถามด้วยความรู้สึกที่ปกติคุมน้ำเสียงให้ได้ให้ดี แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะเมื่อเธอกลับบ้านเธอก็ถามสามี ว่าทำไมนี่ชอบโทรมาเย็นแล้วทำไมต้องรอกินข้าวด้วยกันสามีก็บอกว่า วันวันหนึ่งอยู่กันเนี่ยนะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแต่เช้าก็ภรรยาออกไปทำงานตัวเขาเองก็ทำงาน ที่บ้านทำสวน อยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันและเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือเวลากินข้าวด้วยกันนั่นแหละ อีกอย่างนึงคือว่า อยากจะรู้เวลากลับเพราะว่าไอ้ทางเข้าบ้านมันเป็นซอยเปลี่ยวถ้ารู้เวลาที่เธอกลับนะเขาก็จะได้เตรียมเอารถมารับ ปากซอยเพราะว่าเหตุผลของสามีเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นความมันเป็นความห่วงใยมันไม่ได้เป็นความระแวง ภรรยาก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อที่สามีทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะความห่วงใยไม่ใช่ต้องการมาบังคับมาติดตาม ภรรยาพอรู้เป็นความห่วงใยของสามีนะความรู้สึกของเธอดีขึ้นเลยที่น่าสนใจคือว่าเธอด่วนสรุป และ มีความไม่พอใจสามีเนี่ย ยืดเยื้อเป็นปี โดยที่ไม่คิดที่จะถาม ว่าทำไมสามีจึงทำเช่นนั้นถ้าเราคิดว่าเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยเราด่วนสรุป แล้วเราก็เลยไม่ถามและที่เราด่วนสรุปเพราะเรา ไม่มีความสามารถที่จะฟัง กันอย่างลึกซึ้งเท่าไหร่ ไอ้การด่วนสรุปทำให้เราไม่สามารถจะฟังด้วยความเข้าใจ ซึ่งตอนนี้พ่อแม่ก็อาจจะทำกับลูกโดยเฉพาะในช่วงที่ ลูกนะมีความคิดต่างๆที่แตกต่างไปจากพ่อแม่และอาตมาคิดว่านี่คือการทำบุญอย่างหนึ่งนะที่ เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งที่คนในบ้านควรจะมีเปิดใจฟังกันให้มากขึ้น แล้วก็ชื่นชมความดีของกันและกัน และพยายามทำนะนอกจากชื่นชมความดีกันและกันและพยายามทำดี โดยไม่คาดหวัง ผลตอบแทนเพื่อนอาตมาคนหนึ่งเธอ มาปรึกษาพระรูปหนึ่งว่า ยังไงดีนะสามีเนี่ยชอบบ่นชอบว่าเธอ โดยเฉพาะเวลาเธอมาวัด ชอบ พูดจา กันแนะกันแหน พระท่านก็แนะนำดีท่านก็บอกว่า ก็อย่าไปสนใจก็พยายามทำความดี ทำดีกับให้กับเขาเวลาเขากลับมาบ้านก็เตรียมน้ำดื่มของเย็นๆเตรียมเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็ ของว่างไว้ต้อนรับแล้วก็ไต่ถามว่าทำวันนี้เป็นอย่างไรซักถามสุขทุกข์ของเขาเธอก็ได้ยินฉันเธอก็ถามว่าทำไปทำไมใช่ไหมทำไปทำไม พระท่านก็บอกว่าก็เวลาโยมเนี่ยมาถวายอาหารหรือมาถวายสังฆทานให้กับ พระหรืออาตมาเนี่ย โยมไม่ได้หวังอะไรไม่ใช่เหรอก็ทำกับสามีเหมือนกับที่ทำกับพระนี่แหละ นั้นเธอก็ ไม่ค่อยเชื่อนะแต่เธอก็ ลองทำตามคำแนะนำของอาจารย์ของเธอเริ่มต้นโดยการ เอาทำตามที่ท่านแนะนำเอาอาหารมาต้อนเอาเครื่องดื่มเอาของว่างมาต้อนรับแล้วกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆพูดจาดีๆไต่ถามทุกสุขของเขาด้วยรอยยิ้ม ทีแรกก็เป็นความพยายามทำนะแต่ปรากฏว่าพอทำไปแล้วเนี่ยสามีเปลี่ยนสามีกลับมาพูดดีกับเธอกลับมายิ้มให้กับเธอ ไม่นานนะเมื่อเธอกลับไปกราบพระที่เป็นอาจารย์เธอเธอก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยความสุขแล้วเธอก็บอกว่าเรื่องนี้ทำมานานแล้วคือการทำความดีเนี่ยนะเราอย่าไปรอว่าเราจะทำความดีกับเขาเมื่อก็ทำดีกับเราก่อน แต่เราเริ่มต้นที่เราทำความดีให้กับเขาด้วยความตั้งใจด้วยความจริงใจแล้วอาตมาเชื่อว่าความดีที่เราทำเนี่ยนะมันก็จะส่งผลทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะเขาเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ใดสูคือว่าอย่าที่ไปเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราก่อนและเนี่ยคือการฝึกใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งที่อาตมาเรียกธรรมะอาตมาก็กล่าวพอสมควรแล้วนะก็ฝากเป็นแง่คิดนะสำหรับการทำบุญที่บ้าน